สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่เด็กนะคะ ถือถ้วยก็จะเป็นด้านความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท่านจะต้องเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง หรือหมายถึงว่าเด็กที่พร้อมเจอสถานการณ์ใหม่ๆ มีความตื่นเต้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้ามีบุตรบริวารก็เรียกว่า ว่านอนสอนง่ายนะคะ ถ้ามีลูกจ้างนะก็มีความรับผิดชอบในการในงานพอใช้ได้นะคะ ช่วงนี้ตัวท่านเองก็จะเป็นคนที่ช่างฝันมีอุดมการณ์นะคะ อ่อนโยนนะ แล้วก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์พิเศษด้วยนะคะ ใบที่2นะคะ เหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะ ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานและเรื่องเรียนนะคะ เป็นไม้เท้านะ อันนี้ก็จะเป็น 5 ไม้เท้านะคะ ต่อสู้กับมังกรและ 6 ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ปัญหาและอุปสรรคนะ มีคู่แข่งเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ แต่เป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำ เป็นไปได้แบบว่าหวุดหวิด นะคะ แต่ถ้าทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคนที่รอแสดงความยินดี หรือชื่นชมในความสามารถของท่านอยู่ ให้ใช้สติแล้วก็มีความรอบคอบใจเย็นสักนิดนึงนะคะ ใบที่3นะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังเป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่1ดาบนะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อย เป็นคนที่ต้องต่อสู้เพียงลำพังเพียงคนเดียวนะคะ แต่ให้อดทนเอานะ ยังไงมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ บางท่านก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดคนเดียว หรือไปอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศคนเดียวทำให้เศร้าเหงาว้าเหว่ แต่ ก็มันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างนะคะ ก็คือหยาดเหงื่อแลกมากับชัยชนะค่ะ ใบที่5นะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ หยิบได้เป็นไพ่ชาลอตนะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ขุนพลค่ะ ไพ่ของการต่อสู้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องต่อสู้ ถ้าเป็นทหารตำรวจนี่ก็คือออกรบออกศึกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ ท่านที่ทำงานช่าง เป็นวิศวะ เป็นช่างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะถึกจะลุย แต่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีศึกครั้งไหนที่ไม่ชนะนะคะ ท่านต้องผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แต่ถ้าท่านอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดที่ไกลบ้าน ไกลภูมิลำเนานะคะ จะถูกโฉลกกับต่างชาติที่สุดเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับต่างชาติหรือติดต่อดีลงานประสานงาน หรือ เรียนอยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ถูกโฉลกมาก เขาจะคอยแบบ คือถ้าได้ติดต่อกันแล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอให้ท่านอดทนให้ผ่านพ้นไปนะคะ ใบที่6นะคะ เป็นใบในอนาคต หยิบได้เป็น The World ใบที่7 ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ 2 ใบจะพยากรณ์พร้อมกัน เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับจะมีอยู่ประมาณ 2 หรือ 3 ใบนะคะ ไพ่ The World ก็ดีนะคะ คือ The World The Sun นี่เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ไพ่ The World ชีวิตที่ตกอับจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตจะสูงขึ้นกว่าเดิม จะเขาเรียกว่าพ้นวิบากกรรมนะคะ จะพ้นเคราะห์พ้นโศก ต่อไปนี้ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ The Sun เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายย่ำแย่แค่ไหน มันก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างค่ะ มาช่วยผลักดันให้มันผ่านพ้นไป บางท่านก็อาจจะมี Sixth Sense แบบมีความเขาเรียกว่าสื่อกับสิ่งที่ลี้ลับได้นะคะ จะมีโชคลาภจากบุตรหรือว่าบริวาร บางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ หรือจะได้พบคนรักที่ เขาเรียกว่าคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะ ก็จะส่งเสริมเกื้อหนุนให้ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้อดทนรอไปก่อนนะ แต่มันจะผ่านไปได้นะคะ เป็นเดือนที่ดีนะ เฮงด้วยนะคะ ใบที่8นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ไพ่เดวิลนะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า เป็นไพ่ของความลุ่มหลงอำนาจต่างๆนะคะ อย่าให้อำนาจความมัวเมา มาครอบงำจิตใจของเรา ท่านที่ทำงานด้านเทาๆได้เงินมาจากเทาๆ ก็ยังพอถูกโฉลกอยู่บ้างนะคะเช่นขายหวยใต้ดิน ปล่อยเงินกู้ อันนี้ก็เรียกว่าสีเทานะคะ ขายพวกแอลกอฮอล์ อันนี้ ก็ยังเป็นเหมือนจะเทาๆนั่นแหละ แต่ระวังเรื่องความรักสีเทาๆด้วย มันจะนำซึ่งมาให้ท่านปวดหัวนะคะ ใบที่ 9 ความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ ต้องพบเจอความตื่นเต้นท้าทายแน่ๆนะคะ คือมีความหงุดหงิดอยากลุกออกไปจากที่เดิมนะคะ แต่ท่านเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าไม่เหมาะกับลงมือทำ เพราะจะเบื่อง่ายนะคะ เหมาะกับเป็นคนที่คิด แล้วก็ให้ทีมงานทำมากกว่านะ ถือว่าดีมันจะมีเขาเรียกว่ายังพอมีอำนาจและก็คนนับหน้าถือตาแล้วช่วยเหลือท่านอยู่นะคะ ไพ่ใบที่ 10 นะคะ เป็นตัวสรุปก็หยิบได้เป็นอัศวินนะคะ ถือถ้วยเกี่ยวกับด้านความรักและครอบครัวนะคะ จะได้พบเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดีนะคะ มีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือ เป็นคนที่สนิท เป็นคนที่ใกล้ตัวนะคะ พร้อมรับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านนะ โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แต่เขารู้สึกดีกับท่านนะคะ จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ ก็หยิบได้ไพ่ The World นะคะ ดวงชะตาที่ตกต่ำนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตจะผ่านพ้นวิบากกรรมไปได้นะคะ ด้านความรักท่านที่โสดก็จะพบเจอคนที่ดีเข้าอกเข้าใจนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ คนที่พร้อมรับฟังเวลาที่ท่านทุกข์ใจไม่แน่นะ อาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลหรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ท่านที่มีครอบครัว ก็จะมีเกณฑ์เป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ หรือได้โชคลาภจากบุตร หรือว่าบริวารนะคะ เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะ ด้านการเงินก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะคะ ก็ยังถึงกับไม่ใช่จุดย่ำแย่นะคะ แต่ก็อาจจะได้เงินมาจากพวกอะไรที่มันสีเทาธุรกิจสีเทาต่างๆนะคะ ด้านการงานอย่างที่บอกไปมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีคู่แข่งต้องต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ ทนเอาหน่อยนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นสีเทาแล้วคู่แข่งมันก็ย่อมมีเยอะนะคะ เป็นเดือนที่หนักหน่วงนะ ด้านสุขภาพก็แข็งแรงดี เพราะว่าเดือนนี้ท่านต้องต่อสู้ ต้องจับดาบจับปืนออกไปสนามรบนะคะ การเรียนก็เหมือนกันเรียนหนักนะ แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ข้อแนะนำเดือนนี้ให้ใจเย็นให้นิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนของการต่อสู้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ